โอ๊ยสงสัยจัง
ฮ่าฮ่า ไล่เจ้าพวกนายทุนไปได้แล้ว ต่อไปก็มีนมกล่องให้กินต่อไปได้แล้วแต่เอ๊ะ นมสดๆจากวัว เข้าไปใส่กล่องได้ยังไงนะ สงสัยจัง อ๋ออย่างนี้นี่เอง ชาวไร่จากฟาร์มโคนมเขาเอาน้ำนมดิบที่รีดจากวัว มาส่งที่โรงงานวันละสองครั้ง เช้าเย็น โอ้ยยกกันมาเป็นถังเลย เทน้ำนมดิบผ่านผ้ากรองเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมเสร็จแล้ว ก็ตรวจเชื้อขั้นต้นก่อน ส่งน้ำนมดิบไปเก็บไว้ในถังเก็บนมสูงๆพวกนี้ ต่อจากนั้น เอาน้ำนมดิบ ไปผสมรวมเข้ากับส่วนผสมอื่นๆอย่างเช่น ผงโกโก้น้ำตาล ผงกาแฟในถังผสมนี่ จะได้มีนมกล่องรสชาติอร่อยๆหลายๆอย่าง ทีนี้ก็ถึงตอนสำคัญละ การฆ่าเชื้อโรคไงล่ะ นม ยู เอช ที เขาจะเอาไปฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สี่ วินาทีแล้วก็ลดอุณหภูมิลงเหลือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในทันที เชื้อโรคก็จะงงตายหมด นมสดก็จะสะอาดไงล่ะ จากนั้นก็ส่งนมสดไปบรรจุลงกล่องละ กล่องจะส่งมาเป็นม้วนกระดาษเอาไปเข้าเครื่องฆ่าเชื้อโรคอีกเครื่องนี้ก็จะทำให้กระดาษพองออกมาเป็นกล่องนม แล้วก็ฉีดน้ำนมลงไปเห็นไหม ออกมาเป็นกล่องๆละมาเลยมาเลย ติดหลอดเข้าไปป้าบ แล้วก็ไหลลงไปในลัง เอ่อคุณพี่สาวครับ สีฟ้านี่นมรสอะไรนะครับ
อ๋อ รสจืดนะคะ
นมกล่อง ยู เอช ที อยู่ได้นานตั้งหลายเดือน ไม่ต้องแช่เย็นก็ยังได้ ส่วนนมถุงพาสเจอร์ไรซ์ต้องรีบดื่มเพราะอยู่ได้แค่เจ็ดวันก็จะเสียนะครับ ดื่มนมสดเยอะๆกระดูกจะได้มีแคลเซียมแข็งแรงแข็งแรงนะครับ